ยายครับ เอา ยายแกะ
ซื้ออะไรมาฝาก
ขนมครับอ่ะยายแกะให้หน่อยครับ
โอ้โห ดีใจจังเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะครับอยู่กับช่อง ZenZee Channel นะครับและวันนี้ซีนะก็จะพาทุกคนนะครับ จะมาเซอร์ไพรส์ยายนะครับยายหลานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับซีนะครับจะ ซื้อโทรศัพท์ให้ยายหลานนะครับเนื่องจากเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์นะครับ
ทำไมต้องซื้อลูก เมื่อเช้าทำไมเมื่อเช้ายายไปเล่นของตา
เมื่อเช้ายายไปเล่นของตาแล้วก็
ไปกดของตาเป็นไง
พัง
พังเลยแอปหายไปเลยตาโมโหใหญ่เลย เลยวันนี้ต้องทำอะไรลูกไปซื้อเซอร์ไพรส์ยายซะหน่อยเดี๋ยวเรามีแผนว่าอะไร เดี๋ยวเราจะต้อง
ไปซื้อโทรศัพท์
ซ่อนไปซื้อโทรศัพท์เสร็จแล้วเราก็ซ่อนใส่ถุงไปแล้วซีไปบอกว่าไงลูก
ซ่อนใส่ถุงไป ยายอาหนูให้ขนมให้อ่ะ
ช่วยหนูจะกินขนมช่วยแกะให้หน่อย ใช่ป่ะ
ใช่แล้วพอยายเปิดมายายก็จะดีใจเรียกเฮ้ย
เฮ้ยยายตกใจลองดูว่ายายจะเซอร์ไพรส์หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน
คำแรก
นะครับ
ครั้งแรกที่ซีทำนะคะคือซีที่ยายเปิดบอกว่า ของใครอ่ะ แล้วซีกันก็จะบอกว่าของยายเองแหละซีซื้อมาเซอร์ไพรส์
แล้วเราก็เย
เย่
โอเคนะตามนี้เดี๋ยวเราไปรอดูกัน
เราดูกันนะครับ ตอนนี้เรานะครับก็ถึงห้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปซื้อโทรศัพท์ให้ยายหลานกันเลยนะครับ เรานะครับถึงร้านแล้วนะครับ
เราจะดูสเปคก่อนนี่
เราจะมาดูสเปคกันนะครับ
ให้พี่แนะนำเนี่ยตอนนี้ นะครับยายไว้ใช้แค่ YouTube อย่างเดียว
ถ้าสมมติว่าดู YouTube นะครับ ลูกค้าดูเป็นตัวแรม 628 นะครับ ตัวนี้จะมีมาหน้าจออยู่ที่ 6.74 ตัวนี้จะเป็น Redmi 13C ในความดีของเขานะครับผมนะ จะทัชสกรีนอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์การแสดงผลเป็นหน้าจอ Full HD
โอ้แจ๋วมากเลย
โอ้
พี่เขาแนะนำดีมากเลย
หน้าจอขนาด 6.74 ใน rate ราคาเดียวกันนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคสูง แบรนด์ของเราจะเป็นแบรนด์ที่ให้สเปคสูงราคาต่ำใน rate ราคาเดียวกันเราจะจ่ายไม่เยอะประหยัดกว่าแบรนด์อื่น 1,000 บาทแน่นอน อันนี้รับประกัน
คุ้มไหมอย่างงี้คุ้มไหม เฮ้ยคุ้มแล้วโอเคเลยไปเพื่อนๆบอกเดี๋ยวไปดูกันอีกที
เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ
ตอนไหนตอนถึงบ้าน
ตอนถึงบ้านยาย
ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อเช็ค body อย่าเพิ่งเปิดเครื่อง
ครับ โอเคสวยงาม
โอ้โหแค่นี้
โทรแค่นี้แหละ
แล้วพ่อก็นะใช้ไฟเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย แบตเตอรี่ ของยายเหรอ Yes ยายต้องดีใจแน่ๆเลย จริงไหม ถ้าเป็นสีแค่สี
ครับ ครับพี่ก่อน
ทุกคนตอนนี้นะคะซีน่าก็ถึงบ้านยายแล้วนะ
ไปพ่อเปิดให้
เขาบอกหมาห้ามเข้าแล้วทำไมบ้านเราถึงมีหมา
เอา มาห้ามเข้าคนเข้าได้ไง
ยาย ยายครับ
ครับ
เอา ยายแกะ
ซื้ออะไรมาฝากครับ
ขนมครับอ่ะยายแกะให้หน่อยครับ
โอ้โห ดีใจจังเลย
ฝากให้ยายฝากให้ยายแล้ว
ยายลองแกะให้ก่อนครับ ขนมยายแกะดูก่อน
แกะให้กินด้วยเหรอ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ เก่งมากเลย
เสี่ยวมี่
แกะดูแกะดู
ดูนี่ดูโต๊ะแล้วโต๊ะ
แล้วตังไทย
ยายแกะเลย
แกะตรงไหนอ่ะ
แล้วของตาล่ะครับ
ของตาไม่มีหรอก
ถูกใจไหม
ตาไม่มีใช่ไหม
นี่ตัวสด
ให้ยายดูยายเขาเหยียบให้ยาย
ให้ยายดูให้ยาย
ถามว่าตกนะ
โต๊ะให้ยายดู
ให้ยายดูเลย
ให้ยายดู
ถูกใจไหมดูยาย
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
คราวนี้ลื่นแล้วไม่หนืดแล้ว
ระวังหล่น
เดี๋ยวจะลื่นลงไปข้างล่าง
ให้ยายแกะสีของยาย
ยายดึงอันนี้ออก
ยาย
เท่าไหร่
ยอดเลย
เท่าไหร่เครื่องนี้250เหรอ
พันขึ้น
พันขึ้นไม่พันลงเหรอ
ลง
เหรอ
เก่งมากเลย
อ่ะ
ใจไหมซื้อให้เป็นของขวัญอะไร
ของขวัญปีใหม่ครับ
เอา
เป็นของขวัญปีใหม่ยาย
ใส่เคสให้
กดหัวกด
ใส่ไปไหม
ถูกโอ้โหแล้วมีกล้องด้วยกี ไอ้นั่นแหละใส่
ยายเดี๋ยวหนูใส่ให้ไหม
รูปชัดแจ๋วเลยทีเนี้ย
ยายได้ดูยูทูบตกใจแน่ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูใส่
อันนี้อ่ะชุด
ไหน
มีสายชาร์จใช่ไหม
นี่เคสสวยมากเลย
เปิดดิน้องเปิดดิ
พี่เปิดดิเปิดดิแล้วครับ
เปิดให้เปิดยายดูหน่อยดิเปิดไง
เปิดตัวไหน
เปิดตัวไหน
เปิดตรงนี้ครับ
เปิดตัวนี้
แล้วก็ปัดเพื่อปลดล็อกขึ้นปุ๊บ เลยได้เลย
แจ๋วแจ๋ว
จริง
แจ๋วมากเลย
ก่อนหน่อยก่อนหลานหน่อย
ชื่นใจจังเลยถ้าเอาสินมาซื้อยายอะ
แม่พ่อหนูใจจัง
เหรอเอ้ยขอบใจนะขอให้เจริญเจริญ
นี่ตัง
ทองไหลมาเทมา
นี่ใครเป็นคนซื้อให้ยาย
วันนี้ก็ภารกิจเป็นไงลูก
ภารกิจก็
บอกเพื่อนด้วย
วันนี้นะครับภารกิจนะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะ
ไหมครับ
ถูกใจเลย
ยายพูดด้วยว่ายาย
ถูกใจครับ
แล้วไม่
หอมหน่อยหอมหลานหน่อยหอมหลานหน่อย
แล้วไม่ถามตาบ้างเลยตา
ตาเอาอะไรถามตา
ตาจะเสียใจอะไร
จะเอาอะไรครับ เอาขนมตาอยากได้แค่ขนม
ตายังติ๊กตองติ๊กเดี๋ยวตากำลังคิดดูจะเอาอะไรดีเนาะติ๊กตอง
ติ๊กตอกติ๊กตอกก่อน
ตาก็ตามีแล้วตาไม่เอาแล้ว ไอ้นี่ตาก็
ตาเขามีแล้ว
วันนี้พูดด้วยวันนี้น้องซีรู้สึกยังไง
ภูมิใจแล้ว
รู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นดีใจ
แล้วภูมิใจเปล่า
ภูมิใจแบบ
ที่ได้ให้ของฝันยาย
ปีใหม่ปีนี้
ตาจะไหลน้ำตาจะไหลป่ะ
น้ำตาจะไหลตื่น้เต้น
โอ ปีนี้ขอให้
ตื่นเต้นยาย
น้องซี
กับน้องเซนด้วยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตั้งใจเรียนหนังสือนะเรียนเก่ง
พี่เซนมีความสุขความเจริญปีใหม่นี้ ภาพแข็งแรง
ถูกครับ
ๆรู้เปล่า
สาธุยัง
สาธุด้วย
ด้วย
สาธุ
ครับ
สำหรับคืนนี้ลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ซีทำคลิปแบบนี้อีกต่อๆกันไปด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้โห
บ๊ายบายตบมือหน่อ
อ่ะตบมือตบมืออ่ะตบมือ
ย
เย้